ตำผลไม้ยั่วๆจ้า ตำใส่หม้อพี่น้อง โคกหน่อยโพดเอ้ย จวดจวดจวด โทษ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  ตำผลไม้ยั่วๆจ้า เข้ากันบ่น้อมันน้อ เด้อมาเด้อมาเด้อครับ พี่น้อง แซ่บๆทำกันครับ ตำผลไม้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้น่ารักสุขุทุกคนคือเก่าครับผมบ้ามหาเชฟครับ
สวัสดีครับ โน้ตครับผม
อ้าวเมื่อนี้
วันนี้เรามากับอะไรเนี่ย
แม่ยังที่เป็นลูกคุณกว้างงองงงแงงนี่ทำไมโอ้ยครับ หมากไหมครับพี่น้องตำผลไม้ครับแซ่บๆครับเมื่อนี้จักว่ามันยังบูไซอาญะเลยครับ ตำผักผลไม้ครับเพื่อสุขภาพครับเดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้นหลายคนครับกินอย่างเดียว เลยเมนูเพื่อสุขภาพให้พี่น้องครับเอ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ ตำผลไม้ราดน้ำปลาร้าครับนัวๆครับ ก็มีหลายอย่างครับ
มีอะไรบ้าง
นี่ไงมะม่วงองุ่นใส่ไปหมดเนี่ย ลูกพับก็มี แล้วก็มีคาราบี้นะครับเป็นผัก ที่ใช้แทนมะละกอครับคาราบี้เอาแซ่บๆก็ต้องเอาหลายครับ
อย่างเงี้ยอันนี้ผมใช้เพื่อนเหมาจัดเยอะหน่อยนะครับเพราะผมว่าไม่ได้ใส่ผลไม้นะครับทุกคน
<laughs> แม่นบ่
สายผมใช้ผมสายดิบนะ
ใส่ดิบเนาะ
สายดิบเถื่อนนะ
ดิบเถื่อนขอให้มีร้านบรรยายจัดเลย ไม่ได้ปรุงเผ็ดมากนะงั้นท้องเสียนะ เอาพี่น้อง เมื่อบอกหุ้งนะครับคอลลาบี้ครับเป็นผักครับ อืม พรุ่งนี้งานไม่เยอะหรอก จัดเลยวันนี้ท้องเสียไม่เป็นไร <laughs> โอ้สุดยอดแล้วกระดูกน้ำลำไยไปด้วย อืม ราดน้ำปลาแดกครับน้อง อืม
อร่อยนะครับจริง แซ่บนะเนี่ย นะนะ ผมจะไม่ใช่สายผลไม้เท่าไหร่
อืม
แต่อร่อยฮะบอกเลย
บ้านเรามันไปกินผลไม้นะครับเป็น ชายที่แปลกมาก แต่หุ่นดีครับ อืม สามรสครับ เปรี้ยวเค็มหวาน ตำมะงุ่น มันไม่บักม่วง กินอันนี้เสร็จตามด้วยต้มยำขนมจีนด้วย นะ
ใช่หรือเปล่า
ต้มยำ นึกจัดพรุ่งนี้
วันนี้ผมอิ่ม ไม่อิ่ม
กินอะไรมาอิ่ม
อืม กินเบียร์มาสองแก้ว
อะไรนะ
ได้แล้ว
อืมพี่น้อง ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะครับเรื่องเมนูสุขภาพ ช่วงนี้บักม่วงกำลังออกพี่น้อง เดี๋ยวยำมะม่วงปูม้า กับทุเรียนกำลังมาพอดี นั่นแหละเฮียของชอบเฮีย
อะไร ไปดีๆ
ครับ
เอาพับอะไรเนี่ย
ใช่ จัดเลย อืม
งั้นบอกว่าความมีอารมณ์ที่กินเข้าไปครั้งแรกนี่ผมนึกว่ามะม่วงสุกนะครับ
<laughs> อืมมะม่วงสุกเยอะเหมือนกัน เจ๋งนะเนี่ยเฮียกินหมดนะ
ไม่ใช่ละ ไม่บักคาราคาราบี้มันน้อยจังเพื่อน
อืม มีลูกเดียวครับพี่ ที่ซื้อมาวันนั้น สามลูก เก้าร้อยห้าสิบวัน อืม เดี๋ยวสั่งมะม่วงมายำ ก็ใส่ถาดใหญ่เลย ปูม้าเลี้ยงทีนี่มันมาพี่น้อง ปูม้าเลี้ยงเลยครับใส่ถาดใหญ่ เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับกดติดตามไปพี่น้อง <coughs> ถาดใหญ่เลย ถึงหนึ่งพันซับเมื่อไหร่เราจะมีของมาแจกครับพี่น้อง กดติดตามไว้เลย ห้าท่านที่เป็นแฟนตัวยงครับมีของมาแจก เอฟ ซี ครับ
สู้ๆเพื่อน
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราจะมาดู
เมนูนี้เป็นไง
มหาเชฟนะครับอร่อยครับเนี่ยผมไม่กินผลไม้นะ
อืม ผมก็เริ่มอิ่มแล้วครับมันเพื่อสุขภาพ เฮ็ดเมนูต่อไปเฮีย
อืม
จัดเมนูอะไร
ยังไม่รู้เลยให้ผมทำผมคิดกัน
เนี่ยวันนี้เลย
อ่ะ บอกได้เลยนะครับผมว่าอยากให้ทำเมนูอะไรขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราทำให้กินนะฮะ
อืม
ทำโชว์นะฮะ
อืม อันนี้กินทั่วเลย หวานหวานเค็มเค็ม เปรี้ยวๆครับนัวๆ โอเคครับพี่น้องอิ่มเพื่อกันครับมื้อนี้ จักอิ่มไม่ยังบุ เมนู
น้ำแล้ว
ตำผลไม้น้ำราดน้ำปลาแดกครับ ใส่น้ำยำใส่หยังเข้าไปผสมกันครับอ้อยเนาะ เป็นเมนูเพื่อไดเอทเมนูหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นสาย ต้องการ
ลดน้ำหนักคุมน้ำหนักก็
ลดน้ำหนักคุมน้ำหนักคือผมนี่ครับ
อันนี้ได้นะครับผมผลไม้ได้
เจ็ดสิบกิโลแล้วพี่น้องต้องลดครับผมอ่ะ คันเกินแปดสิบนี่ก็สิบ่ไหวครับเดือนนี้เดือนแห่งการลดน้ำหนักครับเมนูลดไดเอทน้ำหนักก็จะมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ <coughs> ขอให้อยู่แดงมีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเจริญด้วยอายุวัฒนะสุขภาระปฏิภาณนาสารสมบัติมั่งคั่งรวยขึ้นไปเด้อครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ